วางแผนการลงทุนทองคำกันนะคะกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures นะคะสดทางระบบซูมกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
ทองได้เรียกว่าพักหายใจจากการลงบ้างนะคะแล้วก็มีจังหวะของการดีดขึ้นบ้างด้วยนะคะเมื่อคืนนี้นอกจากดอลลาร์อ่อนค่าแล้วนะคะมีอะไรที่เป็นตัว support ตัวสนับสนุนทองคำในช่วงนี้คะคุณวรุต
ครับต้องบอกว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามาสนับสนุนทองคำนะครับก็จะเป็นประเด็นสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศครับเราจะเห็นครับว่าณปัจจุบันเนี่ยรัสเซียเองมีการเข้าไปโจมตีในส่วนของยูเครน ด้วยอาวุธหนักนะครับแล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ยังได้รับการสนับสนุนอาวุธอย่างเช่นโดรนที่เป็นกามิกาเซ่เป็นโดรนในส่วนของการเข้าไปทิ้งระเบิดหรือเป็นการทิ้งบอมในอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยในระยะสั้นครับคุณกีตาร์ที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีลักษณะของการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองนะครับว่าปัจจัยเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะกระตุ้นให้ทองขยับขึ้นไปได้ไม่ไกลถ้าสถานการณ์ไม่ได้รุกรามหรือขยายวงกว้าง มี ประเทศอื่นๆเข้ามาเข้าร่วมทำสงครามนะครับหรือว่ามีลักษณะของการขยายการทำสงคราม เป็นในลักษณะของสงครามนิวเคลียร์ครับทางนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเรามองว่าประเด็นรัสเซียกับยูเครนที่มีความยืดเยื้อออกไปนะครับจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปหนุนให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงครับซึ่งถ้าเงินเฟ้อสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เฟดเองมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับก็เลยทำให้หลายคนมองครับว่าประเด็นรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแม้จะกระตุ้นแรงซื้อทองคำในระยะสั้นแต่ในระยะกลางแล้วถ้าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับเฟดเองก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยในระดับสูงกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้นะครับจนเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันราคาทองคำอยู่ดีครับ
ค่ะดังนั้นดูเหมือนว่าปัจจัยที่สนับสนุนกันนะคะในช่วงสั้นๆก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่ support ให้ทองคำไปได้ไกลมากนักนะคะมีแนวต้านหรือว่ามีจุดที่เป็นจุดสำคัญทางจิตวิทยาในระดับ step ถัดไปอยู่ตรงไหนคะคุณวรุต
ครับในระยะสั้นเลยนะครับ YLG แนะนำให้จับตาดูบริเวณ 1,664 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับซึ่งในส่วนของตัวราคาทองคำเมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,666 นะครับทางนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากันเราจะได้กรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาลงในช่วงสั้นครับเรามองว่าการเด้งหรือการดีดตัวกลับเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านกรอบหรือ channel ที่เป็นแนวต้านด้านบนซึ่งมีการลดระดับสูงสุดในรายวันลงมานะครับเมื่อวาน 1666 วันนี้เราก็ให้ 1664 นะครับทองคำเนี่ยยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในเทรนที่เป็นทิศทางขาลงนะครับดังนั้นใครที่มีทองคำอยู่ ราคาขยับและปรับตัวขึ้นไป อาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งขายทำกำไร เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อใหม่ เพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นนะครับ 1664 หากคิดเป็นราคาเงินบาทเนี่ยประมาณ 29,950 บาทต่อบาททองคำนะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะขายล่วงหน้าในฝั่งตลาด tfex เนี่ยเรามองว่าจะมีแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,683 หรือราคาทองคำแท่ง 96.5 ก็จะอยู่ระดับ 30,300 บาทต่อบาททองคำครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยในวันอังคารและก็วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำเคยปรับตัวหรือดีดตัวขึ้นไปชน แล้วยังไม่สามารถยืนได้ YLG ยังมองครับว่า 1664 1683 ถ้าราคาขยับและปรับตัวเข้าใกล้ และไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆ กลับเข้ามาสนับสนุนนะครับ อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมา แต่การย่อหรือการอ่อนตัวของทองก็ไม่ลึกครับ เพราะว่าทองคำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ราคากลับมาเคลื่อนไหวใกล้กับระดับต่ำสุดในรอบปีนะครับ ทั้งนี้เนี่ย YLG ให้แนวรับบริเวณ 1,631 หรือ 29,350 บาท ถึง 1,614 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 29,050 บาทต่อบาททองคำนะครับ 1614 จะเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนกันยายน แล้วก็เป็นโลของปีนี้ แล้วก็เป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในรอบกว่า 2 ปีด้วยนะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยทองเคยอ่อนตัวลงมาชน แล้วก็มีการเด้งหรือการดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ระดับต่ำสุดของปีนี้มากๆ นักลงทุนที่ยังไม่มีทองคำหรือว่าต้องการเล่นสั้นหรือเล่นรอบนะครับ สามารถใช้ระดับดังกล่าวเป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อ เรามองว่าอาจจะมีแกลบทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะ จะเป็นข่าวอะไรคะคุณวรุตที่ถ้าจะกดดันให้หลุดลงไปทำ new low ได้ในช่วงสั้นๆนี้ค่ะ เงินเฟ้อเราก็พอรับรู้ไปพอสมควร forecast ของการขึ้นดอกเบี้ยรอบหน้าก็ 0.75 ตอนนี้แทบจะ 98% นะคะ ที่ฝั่งจาก CME Group Fed Watch 2 มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ที่จะกดดันทองไปได้มากกว่านี้อีกไหมคะ
ครับในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางโทษครับเป็นการเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐหรือเราเรียกกันว่า Beige Book นะครับในคืนวันพุธแล้วก็พฤหัสกับศุกร์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เฟดสาขาออกมากล่าวสุนทรพจน์หรือกล่าวแถลงการณ์นะครับทางนี้เนี่ยอยากจะให้จับตาดูทิศทางหรือโมเมนตัมเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐรวมทั้งท่าทีหรือถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดสาขาครับว่าจะมีการส่งสัญญาณในลักษณะที่เฟดอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมที่ระดับ 75 basis point หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดค่อนข้างมั่นใจอย่างที่คุณกีตาร์แจ้งนะครับว่าพฤศจิกาเนี่ย 75 basis point แน่นอน แต่ตลาดไปลุ้นครับว่าธันวาเนี่ยจะเป็น 50 หรือจะเป็น 75 นะครับ ถ้า ประธานเฟดสาขาบอกว่าเงินเฟ้อที่รายงานออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสูงเหลือเกินเฟดอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point นะครับถ้ามีสัญญาณในลักษณะดังกล่าวออกมาจริงเรามองว่าอาจจะกดให้ทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเข้าใกล้ระดับต่ำสุดของปีนี้ได้เช่นกันครับ
ค่ะช่วงหลังๆสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการประชุมรายงานการประชุมก็คือคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดแต่ละท่านนะคะที่ออกมาในช่วงของรายวันนะคะทีนี้ในแง่ของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานอย่างหนึ่งนะคะเห็นว่ากองทุน SPDR ก็ลดการถือครองทองคำลงนะคะตอนนี้คุณวรุตกับ YLG ประเมินยังไงคะ
ครับ กองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่น SPDR Gold Trust นะครับซึ่งเป็น ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดถ้าเราย้อนดูไป 3 วันทำการที่ผ่านมานะครับมีการลดการถือครองทองคำลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่ากองทุนขนาดใหญ่เนี่ยยังมีลักษณะของการขายสุทธิหรือยังไม่ได้เข้าสะสมทองคำครับก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นได้เหมือนกันนะครับว่ายังไม่ได้มีแรงซื้อจากกองทุนขนาดใหญ่ที่เข้ามาเก็บหรือเข้ามาสะสมทองคำดังนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำว่าถ้าราคายังไม่ผ่านแนวต้านที่ YLG ให้ไว้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งขายออกมาบางส่วนก็ได้หรือว่าแบ่งขายออกมาก่อนแล้วก็รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของสัปดาห์นี้ที่มีการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะครับต้องบอกว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างทำให้นักลงทุนค่อนข้างผิดหวังครับคุณกีตาร์เพราะว่าการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนไม่ได้มีการประกาศยกเลิกมาตรการ zero COVID นะครับซึ่งทำให้นักลงทุนผิดหวังเพราะหวังว่าการประชุมดังกล่าวเนี่ย จีนเองจะมีการประกาศยุติการใช้มาตรการการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองซึ่งการ แถลงการหรือการประกาศว่าจะยังคงใช้มาตรการ zero COVID แล้วก็เป็นการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองต่อไปเป็นหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้หยวนของจีนกลับมาอ่อนค่าลงแล้วก็เป็นปัจจัยที่กลับไปหนุนให้ดอลลาร์ยังมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมแข็งค่านะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยจีนก็เริ่มมีสัญญาณของการกลับมาระบาดของโควิด -19 อีกครั้งแล้วก็เริ่มเห็นมีการล็อกดาวน์ในส่วนของเมืองใหญ่ๆปัจจัยดังกล่าวยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังกลับมากดดันในส่วนของทองคำให้อ่อนตัวหรือย่อตัวตามเงินหยวนที่มีการอ่อนค่าส่วนทางกับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นครับ
ค่ะสิ่งที่เป็นตัวกดดอลลาร์ในช่วงสั้นๆนี้นะคะจะเป็นประเด็นเรื่องของค่าเงินปอนด์แล้วก็เรื่องของการปรับทิศนโยบายการคลังของอังกฤษนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามที่จะกอบกู้ความเชื่อมั่นนะคะแต่ว่าคำถามก็คือจะช่วยกอบกู้ไปได้นานแค่ไหนนะคะการต้านทานการแข็งค่าของดอลลาร์ครั้งนี้เนี่ยนะคะจะสามารถที่จะช่วย save ตลาดนะคะ save asset ต่างๆทั้งหุ้นทั้งทองได้ยาวนานแค่ไหนคะคุณวรุตมองยังไง
ครับ ต้องบอกว่า รัฐมนตรีคลังคนใหม่ของอังกฤษที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมานะครับก็ประกาศนโยบายในลักษณะของการรักษาเสถียรภาพและก็สมดุลทางการคลังของอังกฤษนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะต้องตามดูต่อไปครับคุณกีตาร์ว่ารัฐมนตรีคลังท่านนี้เนี่ยจะสามารถบริหารจัดการหรือรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษให้มีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็กลับมามีเสถียรภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเป็นการประกาศแค่ยุติหรือคลี่คลายปัญหาในระยะสั้นเรามองว่าโดยภาพรวมแล้วเศรษฐกิจของอังกฤษเองที่ยังมีปัญหาเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงแล้วก็ยังคงได้รับผลกระทบจากประเด็นสงครามรัสเซียกับยูเครนที่ยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของยุโรปนะครับก็อาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์เนี่ยกลับมาอ่อนค่าหรือมีลักษณะของการย่อตัวลงของปอนด์ในอนาคตได้แต่ว่าถ้ารัฐมนตรีคลังท่านนี้นะครับสามารถเรียก ความเชื่อมั่นต่อสถานะทางการคลังให้มีเสถียรภาพมากขึ้นและก็มีแนวโน้มในส่วนของการ เข้ามาแทรกแซงไม่ให้ค่าเงินปอนด์มีสัญญาณของการอ่อนค่าไปมากกว่านี้นะครับเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่หนุนทองคำหนุนเงินปอนด์แล้วก็กลับไปกดดันดอลลาร์ได้อีกครั้งดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องตามดูครับว่าจะมีมาตรการใหม่ๆที่ เรียกความเชื่อมั่นต่อทิศทางเศรษฐกิจอังกฤษต่อทิศทางสกุลเงินปอนด์ได้หรือเปล่าครับ
ค่ะท่ามกลางปัจจัยต่างๆที่ยังคงท้าทายนะคะแล้วก็อาจจะพลิกผันในตลอดเวลานะคะกลยุทธ์ที่อาจจะใช้ตอนนี้ก็คืออย่างที่คุณวรุตอัปเดตถูกไหมคะก็คือเราก็คงจะต้องซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านไปก่อน
ใช่ครับ แม้ว่า ราคาจะมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราดูพฤติกรรมหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำจริงๆจะพบว่าราคาเนี่ยยังแกว่งอยู่ในกรอบที่เป็นทิศทางขาลงค่อนข้างชัดเจนครับขณะที่กองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust ก็ยังไม่ได้เข้าซื้อนะครับแล้วก็ปัจจัยบวกที่เราหวังว่าจะกลับมาดันหรือพยุงทองคำก็เป็นปัจจัยบวกในระยะสั้นเท่านั้นเองครับดังนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำว่าให้แบ่งขายทองคำออกมาก่อนรอจังหวะทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาใกล้ระดับต่ำสุดของปีให้ได้มากที่สุดครับค่อยทำการเข้าซื้อใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องหวังนะครับว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ในเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาเนี่ยเฟดจะไม่ใจร้ายมากปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่ยังคงปรับตัวเร่งขึ้นหรือว่าสูงขึ้นเนี่ยทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point ติดต่อกันหลายครั้งแล้วก็เดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาเนี่ยอาจจะเป็นอีก2ครั้งที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวนะครับการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายทำให้ประเทศอื่นๆนะครับไม่สามารถขยับหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ทันเฟดครับก็จะทำให้สกุลเงินของประเทศอื่นๆเนี่ยมีการอ่อนค่าหรือมีการ drop ค่าลงแล้วก็ยิ่งไปหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ามากขึ้นปัจจัย เกี่ยวกับค่าเงิน
ค่ะ
และก็ปัจจัยเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของกลุ่มประเทศอื่นๆที่ย่ำแย่กว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่เราจะต้องตามดูและก็ใช้ในการชี้นำราคาทองคำในระยะถัดไปครับ
ค่ะครบถ้วนสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำนะคะขอบคุณคุณวรุตมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ก็คือแผนของการลง